สวัสดีค่ะบีสมยงคาร์เซ็นเตอร์อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีนะคะวันนี้บีมีรถกระบะนะคะปีใหม่ๆไม่น้อยๆและที่สำคัญคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดงเลยนะคะลูกค้ามารีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันนั่นเองนะคะวันนี้คันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO SMART CAB สองจุดสี่ Entry Z Edition นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้เป็นระบบเกียร์ manual ระบบขับเคลื่อนสองล้อนะคะลูกค้าเป็นตัวเกียร์หกสปีดนั่นเองนะคะคันนี้จะเป็นตัวรถปีคศสองพันยี่สิบเอ็ดนะคะจดใช้งานปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะบอกได้เลยว่าสวยและใหม่มากๆอ่ะจะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากด้านหน้าตัวรถกันก่อนเลยนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะจะมาพร้อมอ่าตัวกระจังหน้านะคะคันนี้จะเป็นหน้ารีโวหมูป่าแล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้า กระจังหน้าตรงนี้นะคะจะเป็นสีดำนะคะแล้วก็รอบๆกระจังหน้านะคะจะเป็นสีเงินชุบโครเมียมนั่นเองนะคะสำหรับคันนี้นะคะลูกค้ามาพร้อมไฟหน้าเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะคะลูกค้าแล้วก็คันนี้นะคะลูกค้ามาพร้อมซุ้มล้อนะคะตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้เป็นตัว Z Edition นะคะลูกค้าซุ้มล้อตีโป่งเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยแล้วก็มาพร้อมล้อแม็กโตโยต้าจากศูนย์โตโยต้าเดิมๆโรงงานเลยนะคะคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมแม็กเดิมเป็นแม็กขนาดขอบสิบหกนะคะขนาดตัวยางอยู่ที่ สองหนึ่งห้าทับหกห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะสำหรับคันนี้นะคะที่หูกระจกนะคะหูกระจกทั้งสองข้างมีไฟเลี้ยวทั้งสองข้างอยู่ที่หูกระจกแล้วเรียบร้อยนะคะแล้วก็ใต้กระจกมองข้างซ้ายขวาจะมีโลโก้ติดคำว่าไฮลักซ์อยู่ด้านข้างสองข้างแบบนี้เลยนะคะลูกค้าแล้วก็สำหรับคันนี้นะคะหรือว่ารุ่นนี้นะสามารถเปิด smart cab ได้กว้างๆแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะลูกค้าเปิด cab ได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถขึ้นลงได้ง่ายๆสะดวกสบายมากๆนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะลูกค้าจะมีฝาถังน้ำมันนะคะตัวฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งซ้ายมือของตัวรถนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนด้านท้ายของกระบะนะคะก็จะมีสติกเกอร์ติดคำว่า Z Edition แบบนี้นั่นเองนะคะลูกค้าเดี๋ยวมาดูด้านท้ายตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับด้านท้ายตัวรถของเรานะคะลูกค้าคันนี้นะคะก็จะมาพร้อมกันชนท้ายนะคะใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะลูกค้าแล้วก็จะมีโลโก้ติดอยู่ด้านหลังนะคะติดคำว่า Toyota Hilux Revo นั่นเองนะคะลูกค้าส่วนไฟท้ายก็จะมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยไฟส่องสว่างนั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับรีโวรุ่นนี้นะคะไฟไฟถอยนะคะคันนี้จะเป็นไฟถอยสองข้างนะคะสำหรับรุ่นนี้นะอ่ะมาดูแม็กไลเนอร์กันสักนิดหน่อย มาดูแม็กไลเนอร์กันสักนิดนึงนะคะ ลูกค้าสำหรับแม็กไลเนอร์คันนี้ก็คือใส่ให้แล้วพร้อมใช้งานเรียบร้อยเลยนะคะ ลูกค้าตัวด้านท้ายกระบะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของด้านท้าย อ่าด้านท้ายกระบะตัวรถนะ ก็คือเดิมๆโรงงานเลยนะคะ ลูกค้ารอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานก็คือยังอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตัวน็อตไม่เคยขยับนะคะ ลูกค้าทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ก็คือสวยงามมากๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูออปชันภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะ ออปชันจะมีอะไรบ้างและจะสวยแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าคันนี้จะมาพร้อมตัวกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแล้วก็ระบบ central lock นะคะ ลูกค้าส่วนภายในของเขาก็จะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดแบบนี้เลยนะคะ ส่วนคอนโซลด้านหน้าของเราก็จะมาด้วยโทนสีดำนะคะ มาพร้อมพวงมาลัย power นะคะ แล้วก็คันนี้มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กคู่หน้าด้วยนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับไฟฟ้า คันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็เลขไมล์คันนี้เพียงแค่ สามหมื่นสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้า ส่วนเครื่องเสียงของเขานะคะ เครื่องเสียงก็มาพร้อมหน้าจอทัชสกรีนแบบนี้เลยนะคะ สามารถทัชสกรีนได้นะคะสำหรับหน้าจอนะ แล้วก็
รัฐธรรมนูญในส่วนที่ยังบกพร่อง
สำหรับ
เพื่อให้มีรัฐ
อ่ะ คันนี้สามารถหน้าจอทัชสกรีนได้ แล้วก็เชื่อมต่อวิทยุได้ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ได้นะคะ ลูกค้า เชื่อมต่อบลูทูธได้ ยู เอส บี iPod ได้นะคะ ก็คือออปชันครบมากๆนะคะสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้า มาต่อที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ระบบแอร์ของเราก็จะเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็ระบบเกียร์ของเราเป็นระบบเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นระบบขับเคลื่อนสองล้อ มาพร้อมตัวเกียร์หก สปีดนะคะ คันนี้ก็คือออปชั่นครบจัดเต็มมากๆนะคะ ลูกค้าบอกได้เลยนะคะว่าสวยและเดิมที่สำคัญออปชั่นครบจัดเต็มผ่อนสบายๆเลยนะคะสำหรับคันนี้อ่ะเดี๋ยวไปดูที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะ ว่าจะสวยงามและเดิมแค่ไหนไปชมกันเลยค่ะ มาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆจากศูนย์โตโยต้าจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเครื่องยนต์สี่สูบสิบหกวาล์ว สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็คือเครื่องยังเดิมมากๆนะคะ ลูกค้าไม่เคยผ่านการแกะเครื่องยนต์ใดๆมาเลย และไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกเป็นระบบเบรก เอ บี เอส ด้วยนะคะ ลูกค้าคานหน้าก็คือยังเดิมโรงงานมากๆนะคะ ลูกค้าสังเกตได้จาก รอย คิว ซี เดิมโรงงานอยู่ครบทุกจุดนะคะ ลูกค้าไม่ว่าจะเป็นคานหน้าหรือด้านข้างของห้องเครื่องนะคะ ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ก็คือแผ่นเพจมอกอยู่ครบทุกจุด รอยเม็ดอาร์ คิว ซี เดิมโรงงานก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะ มาถึงที่ฝากระโปรงด้านหน้าห้องเครื่องกันนะคะสำหรับฝากระโปรงก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ตัวแผ่นกันความร้อนหน้าห้องเครื่องก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะ ลูกค้าโลโก้ของโตโยต้าที่ฝากระโปรงด้านหน้าก็คือยังอยู่นะคะ ลูกค้ายังอยู่ครบทุกจุดเลยนะ เดิมๆจากโรงงานเลยสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆสภาพเดิมๆบีแนะนำคันนี้เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น TOYOTA HILUX REVO Smart Cab Entry Z Edition นะคะ เป็นเกียร์ manual หรือว่าเกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะ ลูกค้าเป็นตัวรถปีคศ สองพั พันยี่สิบเอ็ด จดใช้งานปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั่นเองนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ก็จะเป็นตัวรถสีขาวเดิมโรงงานเลยนะคะ คันนี้นะคะราคานะคะ ราคาเปิดขายเพียงแค่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเลยนะคะ ลูกค้า คันนี้ลดราคาพิเศษเลยลดไปเลย หนึ่งแสน บาทนะคะ ลูกค้า รับไปเลยนะคะ โปรโมชั่นพิเศษแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าไม่มีเครดิตก็สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้าคันนี้นะคะฟรีดาวน์นะคะผ่อนเพียงแค่เดือนละ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญสำหรับของแถมและโปรโมชั่นที่บีจะมีให้นะคะ ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันนะคะ แล้วก็ยังมีบริการออกรถได้ทั่วไทยส่งมอบรถได้ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้ายังไม่พอนะคะ เรายังมีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก หนึ่ง ปีเต็มนะคะ ยังยังไม่พอนะคะลูกค้าเรายังมีแถมฟรีประกันภัยรถยนต์บนท้องถนนให้อีก หนึ่ง ปีนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถสวยๆนะคะ โปรโมชั่นดีๆแบบนี้สามารถติดต่อกันเข้ามาหาบีได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า นะคะ ลูกค้าสำหรับท่านใดที่สนใจก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้บีทำคลิปต่อๆไปให้ลูกค้าได้ชมกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะบีจะมีรถสวยๆดีๆแบบนี้คันไหนมานำเสนอให้ลูกค้าได้ชมกันอีกนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ